ธัญญ่าอาร์สยาม คอมเมนต์ฟาดคืนฟ้าในโหนกระแส แฉนักร้องคบซ้อนโลก 4 ใบ หรือคดีจะพลิก จากกรณีฉาวข่าววงการบันเทิง เมื่อฟ้าได้ออกมาเปิดหน้า ให้สัมภาษณ์แฉนักร้องคบซ้อนโลก 4 ใบว่า นักร้องคนดังกล่าว มีแฟนชื่ออักษรย่อทอทง แต่ก็ยังมาจีบเธอ หลอกกันว่าไม่มีแฟน จนกระทั่งเมื่อนักร้องชายคนดังกล่าวจบความสัมพันธ์กับนักร้องทอทงแล้ว ก็กลับมาหาเธออีกรอบ แต่แล้วเธอก็ตั้งครรภ์ก็พบว่านักร้องโลก 4 ใบเปลี่ยนไป มีการบอกให้เธอไปทำแท้ง และยังทิ้งเธออีกด้วยล่าสุดคุณฟ้าได้มาออกรายการโหนกระแส เปิดหน้าแฉนักร้องโลก 4 ใบคนนี้แบบเต็มๆ โดยมีบางช่วงบางตอนที่ฟ้าได้พาดพิงนักร้องอักษรย่อทอทง อดีตแฟนของนักร้องโลก 4 ใบว่า นักร้องทอทงเคยติดต่อมาหาฟ้าผ่าน IG เพราะอยากให้ฟ้าช่วยพูดความจริง เนื่องจากนักร้องทอทงเห็นว่าฟ้าคุยกับนักร้องโลก 4 ใบนักร้องทอทงอยากได้ยินความจริงว่ามันคืออะไร เพราะนักร้องโลก 4 ใบโกหก แต่ฟ้าไม่ได้คุยอะไรมาก เพราะไม่รู้ว่าจะตอบอะไร เนื่องจากตอนนั้นคุยกันเฉยๆ แต่ไม่ได้คบหากัน และก็ไม่ได้คิดอะไรกับทางฝ่ายชาย และเมื่อนักร้องโลก 4 ใบ เลิกกับนักร้องทอทง นักร้องโลก 4 ใบก็มาคุยกับฟ้างานนี้ธัญญ่าอาร์สยามได้เข้ามาร่วมดูโหนกระแส และคอมเมนต์ในรายการด้วยว่า พูดใหม่นะคะ นี่เลิกกันกันยา ไหนๆก็พลาดมาขนาดนี้แล้วก็ยอมรับให้ตรงค่ะ คบซ้อนคือคบซ้อน นี่จับได้ว่าไปหากันตอนตีหนึ่งถึงเลิก จบข่าวกรรมท่ามกลางชาวเน็ตแห่กดไลค์เป็นพัน และช่วยกันคอมเมนต์ดันบอกว่า โชคดีนะที่ธัญญาเลิกกับคนแบบนี้ อ๋อ แปลว่าตอนนั้นที่จับได้คือคนนี้เหรอ นึกว่าคนในข่าว ก่อกรรมกับเขา สุดท้ายเวรกรรมทำงานโชคดีของธัญญาเป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ